สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผม ONENEUNGChannel นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับกับอุปกรณ์ลดการสั่นนะครับสำหรับ gopro และโทรศัพท์นะครับ ซึ่งผม จะประกาศราคาแล้วนะครับวันนี้ และถ้าใครสนใจนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมาบอกถึงราคานะครับ สำหรับ Phone Stabilizer นะครับหรือว่าอุปกรณ์ลดการสั่นของโทรศัพท์นะครับก็จะอยู่ราคาที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ส่วนสำหรับ gopro นะครับอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็จะส่งแบบว่าลงทะเบียนธรรมดานะครับ ส่วนใครอยากจะส่งแบบ ด่วนนะครับสำหรับ อี เอ็ม เอส นะครับก็บวก ห้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งผมคิดว่าราคานี้ไม่แพงนะครับ ถ้าเราไปดูอุปกรณ์ต่างๆที่คล้ายๆของผมนะครับ ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าราคามันแพงมาก น่าจะประมาณหลักพันขึ้นไปหลายพันด้วยก็มีนะครับกับอุปกรณ์ลดการสั่นนะครับ และซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวกับอุปกรณ์ที่ผมทำให้ทุกคนดูแล้วกัน เดี๋ยวลองไปชมกันแล้วกันนะครับ
และนี่คือการรีวิวสำหรับของ Phone Stabilizer นะครับ ก็คือของสำหรับมือถืออย่างเดียวนะครับ ก็จะมี สอง ตัวนี้ด้วยกันนะครับ มีตัวด้ามจับและตัวถ่วงน้ำหนักนะครับ อันดับแรกในการใช้งานนะครับ เราก็แค่นำตัวถ่วงน้ำหนักนะครับ มาหมุนใส่ใต้ตัวจับนะครับ ประมาณนี้ และเราก็ตั้งให้มันขนานกันกับที่ใส่โทรศัพท์นะครับ ตามรูปภาพเลย ต่อไปเราก็นำโทรศัพท์ของเรานะครับมาใส่นะครับ ก็แนะนำนะครับให้โทรศัพท์เป็นรุ่นที่ตัวท็อปๆนิดนึงนะครับ กลางๆก็พอได้นะครับ อย่าเอาตัวรุ่นต่ำๆมาใช้นะครับ เพราะว่ามันจะไม่เหมาะกับอุปกรณ์นี้เลย ไม่ว่าจะเป็นพวก iPhone หรืออะไรตัวท็อปๆนะครับ ก็จะใช้งานได้ดีเลยทีเดียว ก็จะสังเกตได้ว่านะครับโทรศัพท์นะครับ พยายามทำให้มันขนานกับตัวถ่วงน้ำหนักนะครับ ตามรูปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันจริงๆเลยนะครับ
และนี่ก็คือการทดสอบนะครับกับ การใช้อุปกรณ์นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ได้ใส่อุปกรณ์ไว้แล้วนะครับ อ่า ก็คือ ใส่อุปกรณ์เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูความนิ่งกันนะครับ จะทดสอบทีละอย่างแล้วกันว่า ใช้ใช้อุปกรณ์กับไม่ใช้ จะเป็นยังไงนะครับ ในการใช้อุปกรณ์เราก็ต้อง ช่วยให้มันนิ่งด้วยนะครับ ก็คือการความนิ่งในการถือของเราด้วยนะครับ มันถึงจะผสมผสานในการความนิ่งได้ดีมากครับ นี่คือการเดิน เดี๋ยวลองดูวิ่งกันนะฮะ ว่าจะเป็นยังไง นี่คือการถ่ายบุคคลนะครับ จะเห็นได้ว่า ตัวเราจะสั่นนะ แต่ว่า background ยังนิ่งอยู่นะครับ ตัวเราสั่นเป็นเพราะว่า มันเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้มือ เราใช้มือเราถือใช่ไหมครับ
ก็ต้องเป็นธรรมดานะครับในการช่วยเหลือกันระหว่างมือกับอุปกรณ์นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าใครไม่เห็นภาพ เดี๋ยวลองไปดูภาพตัวอย่างที่เอามาเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ ในการถ่ายไปชมกันเลย นี่คือการถ่ายด้วยมือเปล่านะครับ และวิ่งตามบุคคลหรือวัตถุที่เราต้องการถ่ายนะครับ ก็สังเกตได้ว่าสั่นมาก ประมาณนี้นะครับ และไปดูการใช้อุปกรณ์นะครับ การใช้อุปกรณ์เราสามารถควบคุมกล้องได้นะว่าเราจะถ่ายตรงไหนให้ออกมายังไงนะครับ ซึ่งใช้มือมันจะไม่สามารถควบคุมได้นะครับ อ่า เป็นไงครับ ก็ ดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวลองเปรียบเทียบทั้งสองภาพพร้อมกันเลยนะครับ ซึ่งมันมีความแตกต่างกันอย่างมากเลยนะครับ ก็อย่าเอาไปเปรียบเทียบกับอุปกรณ์แพงๆนะครับ ที่ราคาเป็นหลายพันเป็นหมื่นนะครับ ซึ่งเราทำได้แค่นี้มันถือว่าโอเคมากเลยครับ ไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับ อันนี้ใช้มือเปล่าถือนะครับ พอเวลาเราเดินนะครับ เราจะเห็นได้ว่าบางทีเราควบคุมกล้องไม่ได้นะครับ ว่าจะให้อยู่มุมไหนหรือยังไงนะครับ ยิ่งตอนวิ่งนี่เรายิ่งควบคุมไม่ได้เลยว่าเราจะถ่ายภาพได้ตรงมุมนี้มาหรือเปล่า แต่พอเรามาเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์ครับ มาดูเลย เราก็จะสามารถกำหนดได้ว่าเราจะถ่ายมุมไหน ให้มันผ่านจุดไหน เช่นมุมนี้ก็คือการผ่านต้นไม้แบบนี้ อ่า เราก็สามารถกำหนดได้อย่างดีนะครับ เรามาดูทั้งสองภาพพร้อมกันเลย ต่างกันคนละอย่างเลยนะครับ ดูวิ่งครับ ก็ช่วยได้อย่างมากเลย
เป็นไงบ้างครับกับอุปกรณ์แบบนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมทักเข้ามาที่เพจ ONENEUNGChannel นะครับ เพื่อจะติดต่อนะครับในการซื้ออุปกรณ์นี้ไปนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ ONENEUNGChannel ด้วยกันนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ